นี่แหละ วิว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  วิวจ้าสวัสดี มาพี่มานั่งทางนี้ลูก มานั่งนี่ หาหาไม่ตู้บ่
ตู้ยังใส่อยู่จ้ะ
มานั่งนี่มานั่งนี่ ไป น่ะน่ะ ห้องห้องตู้เตี้ยมาไป ยี่หล่ามากับไผ่ ว้า นี่นี่มานั่งนี่มานั่งนี่ห้องไม่ตู้มานั่งไปตู้เตี้ยไปห้องตู้เตี้ยไป อันนั้นอันนั้น อันเด้ไม่ตู้น่ะ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เน่เน่น่ะน่ะ
อันนั้นอันนั้นน่ะน่ะน่ะเตี้ยน่ะ แม่นบ่อีนายน่ะ <laughs> ตู้เอ้ย อ่ะนั่งลงห้องห้องตู้ตู้ ห้องตู้เด้อ แม่ ตู้เอ้ยอ่ะหุ่นหุ่นหุ่นเราระแวงหุ่นหุ่น <laughs> เราได้ยินเสียงหลานแล้วหูวับหล่น <laughs> มานั่งพี่เนาะมานั่งพี่ มานั่งพี่เนาะ ไปบ่ ไปไม่ตู้ไปค่ะ <laughs> ไปไปไปนี่ย่างไปนี่ <laughs> เตี่ยเอ้ย <laughs> มันมาไผ่วะ มาเลยเนยวะ โอ้ มาใส่บาตรวันศีลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งวิวไว้พุ่นแหละ หลังไม้เซลแล้วบัดนี้ หลังออกได้บัดนี้นะ หลังออกได้นะ เออ ก็สินไม่ตู้เราซื้อไว้ <laughs> คืองามอยู่เนาะ จักเราซื้อไว้ใช่ป่ะ ยังอ๋อลุงเพิ่น เพิ่น ไปกับลุงแล้วป่ะ เอาเอาอย่าจับมันดิ เออ
มากับพ่ออยู่น้ำแมวนะ
อืม มาทางนี้ลูก <laughs>
เอาสิเมื่อเลยเนี่ย
เออ เมื่อเลยประตูน่ะ ไปเลย ห้องกวกกวกนึกว่า ฮะ อย่างนะ เอ้ยเนย
เอาเงินน้ำป้าทำผู้
บ่เมื่อบ่ บ่เมื่อบ่ เด้น่ะเอ้ยเนยน่ะอยู่ใกล้น่ะ นางวิวดิมือหยุดพอดี เอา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 เส้นเชียร์แล้วบัดนี้เอาเอาเอา ต้องบ่ได้อายดินี่ ไปสิไดกับพ่อนนะนี่อุ้ย อุ้ย <laughs> ก็ยังเฮ็ด ยังก็ยังเฮ็ด ผู้มึงเนี่ยป้าจอยอันป้าจอยอันประหยัดน้ำนะผู้ ป้าจอยหยาดน้ำนะผู้ โอ้ คนหลายมื้อนี่
กี่คือหนูส่งแดงลูกว่ะ
อืม
วันนี้ก็ทาจนเขาเหี่ยวใส่
ว้าย
คือนี่ก็เยี่ยที่จะมานอนก็หายกว่ากว่านอนไม่ตู้แม่ทำชักขาให้ได้ว่ะ
เอ้ย อากาศมันเย็นจังได้ไปเหี่ยวใส่ส่งบ่ลูก โอ้ยผู้สาวเหี่ยวใส่ส่ง นบมือน้ำปลาจอยนะแม่ อืม อากาศหนาวตัวผัดเหี่ยว
ได้อย่างนั้นบ้าง
อืม
คือบ่มีไปโทษรถเนี่ย
บ่มีก็ใช่อันนี้ดอกแหละ เป็นยัง เฮ้ย จับให้นะเฮ้ย
อ่าจะเฮ็ดเอาเอาเอาอย่าหน้ามาลูกหล่ะ เอาเอาอย่าต้องแบบจะไปโตเด้อ
คนคนมันหลายเนาะ
อืมคนหลายเพื่อสิได้ขึ้นนั่นอุ้ยมึงเนี่ย
ยังบ่ได้ใส่เลยยังบ่เคิงเลย
ยังบ่คืน
อืมแล้วเวียกหลายแล้วกะ วิวก็ไปแล้วไม่ตู้ว่าวิว
เอาเอ้ยเนยช่วยเนยของดีนะไม่ได้ก็
ไม่ไหวติ ไม่ไหวนะติ
ฮะเอ้าไปเลยเอ้ยเนยกับผู้
คุณได้ได้ขึ้นท้องเฮือนถ่าเลย
เนยนี่ถ่ายจังลูก
ไปได้ไหมลงมา โอ้ยโดดขาหักได้
ตึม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 
โอ้ เห็นบ่ ขี่กองก้นกบรอบเห็นบ่ แม่อ้วนกับสิเมื่อคือกัน
ครอบมาเมื่อเผื่อเผื่อหลาย
อืมเพื่อแล้ว ไอ้ทิศตื่นแต่เช้าไอ้ทิศกะ ไฟตู้อยู่เฮือนเจ้า กลุ่มบ่ เพิ่งวับเพิ่งวับมาแน่ แม่นแหละ ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสะท้องสิเมื่อก่อนบัดนี้ ยัดน้ำเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเมื่อก่อน อ้ายขึ้นมาแต่ใส่บาตรก็มาหาหลาน ใช่ลูกขลามน้อยแพะนี่งามแท้นี่ ดับปีปี้ข้างหนึงนี่ เอามานั่งพี่เอามานั่งพี่เก้าอี้นะลูก ไว้ บาดเอ้ยมาหาอาดีกว่าเอาจ้ะ เอาตั้งมานั่งพี่ จ้า นะจ้าอาเนี่ยแม่เธออยากเล่นโทรศัพท์อานะ บทูจ้าอาพี่ชัง โอ้ย เอามานั่งพี่บางแน่นั่งเล่นโทรศัพท์นะ วาด วาดจ๋า จ๋านะแม่ลูก เอามานั่งเล่นพี่ไว้โทรศัพท์นะไว้ เอาเอาตั้งมานั่งเอาตั้งมานั่งลูก อ๋อโอ้โทรศัพท์อาชิรนโทรศัพท์อาชิรน จับดีๆจับดีๆจับของอาพี่จับของอา จับของอา ห่านของอาล่นเลยเห็นบ่ โอ้ย อ๋อของอาล่นเลยฮัน เอาของอามาให้อาใช่ไหม เอาไว้ของไอ้ผ้านะ ของไอ้ผ้าแตกได้เอาไหม เอาไว้มาไอ้ผ้าให้นะไอ้ผ้าให้นะอันนี้ของไอ้ผ้านี่จะ ของอาตัวนี้ จ้านี่นี่นี่มียังนี่รูปยังนี่รูปยังนี่ วาดวาด อย่าเล่นของไอ้ผ้านะไอ้ผ้าตีนะฮะ มาของไอ้ผ้าสิแตกมาดูมาโอเคเลี้ยงกันไว้เลี้ยงกันไว้เออเลี้ยงกันไว้ เลี้ยงกันไว้โอเคหลายเครื่องเนาะ โอ้แน่โทรศัพท์ไม่จอยตัวนี้โอเคไว้นี่ห่านออกเลยเด้ ไม่จอยโหลดคลิปนี่ โอเคผู้ผู้ผู้เครื่องนะ อืม นะอ่าน ของไพ่ตัวนะของไม่จอยคือกัน อันนั้นก็ของไม่จอยคือกัน ฮะ โอเค ของไม่จอย ฮะไอทิศ ฮะ โอ้ หลานสาวเบิ้งเอามาสิลูก ป้า โทรศัพท์เอ้ยไฟนี่ อีหลาบเล่นเด้อโทรศัพท์เอ้ยผ้าตัวนี้เด้อ นี่อีหลาเล่นตัวนี้ อันนี้ของแม่จอยโหลดคลิปอยู่ นี่อีหลาเล่นตัวนี้
เพื่อเอากล้องกัน
ฮะ
เอากล้องหน้า
บอ อ๊บอย่าเอาไปของแม่จอยแม่จอยโหลดคลิปอยู่นี่ อันนี้ของแม่จอยนี่กะ ดูแท้นี่เบิ้งนี่โทรศัพท์อามันล็อกแล้วนี่เห็นบ่นี่เจ้ากดอีหยังบัดนี้โอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกดออกก่อนกดกดออกกดกดกดออกก่อนนี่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  นานโทรศัพท์อ่าล็อกแหละ นาน นาน ล็อกแล้ว หลายเครื่องแท้เนาะโทรศัพท์น่ะเนาะ
มาพี่จ้อยไปป้าแล้วนี่พายกระเป๋ามา
ไปรถไปรถ เออเลนน้ำหลังเลย เห็นเลย พายกระเป๋างามเลนเลย
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงมันจะขาดอย่าดึง ไปไปไป มาโทรศัพท์หลายแท้ละเบิ่งเบิ่ง
ลายแล้วนี่เครื่องใดเครื่องใด
อ่ะไปพร้อมกันกับอานี่แหละนี่แม่เตรียมนี่
มาไปน้ำดอก
ไปก่อน ไปกระเป๋างามก่อนกระเป๋าในตู้ก่อน
โทรศัพท์อ่านี่ไปเฮ็ดบอลไปเลยค่ะ ต่อมาตู้เรื่องบ่
นี่
งามได้ เอ็ม เค มันอ่อนดีเนาะ
มันแบบว่ามันใส่ของลูกได้หลาย
อ่ามันอ่อนแล้วก็กันว่าค่ายคักกัน แบบพอดีเลยนะไปสั่นมันยาวใจ เอามาไหมโทรศัพท์อ่า มาโทรศัพท์อ่ามาให้อ่ามา
หาไม่หรอก
โอเคหูเนาะว่าของอาจะแบบนี้ของไอ้พาขอบใจเด้อ ทุก่อนอาอาทุเลยเด้ ของไอ้พาไอ้พาสิให้ ใจบ่ ไอ้พาสิให้โจ้ หมานี่
ใส่ของได้จุ๊บๆเลย
มากราบน้อยไผนี่ กราบน้อยไอ้พาบ่นี่
อืมคือนี่ละ
แซ่บอยู่
มันมันก็คือเฮากินข้าวนึ่งนี่แหละ
ยาหนึ่งเทกที่แล้วที่
ใส่ที่ซื่อๆมันบ่ใส่น้ำตาลมันบ่แซ่บ
อ๋อ
ใส่น้ำตาลหน่อยเดียว
คือคือไม่ใช่น้ำตาล
ใส่หน่อยเดียวเด้
บ่
กินข้าวละล่าดีกว่า
มือเห็ดข้าวเหนียวมูนกิน ทิดเอ้ย ทิด ถ้าไปใส่น้ำปิดในเด้อประตูเด้อหมาจอยนั่นสิเข่าเพื่อนน่ะ เอาไปยังโทรศัพท์เขานะ
เห็นอยู่บ่นะ สบายดีเด้อป้าลุง
ในจอยแมนเห็ดอ่ะ
ไหนอะ
ในจอย
ได้กินเนี่ย
ฮะ
ได้กินแล้ว
เอาข้าวผัดในถ้วยนี้
หลายบ่
เอากระลายเติบเนี่ย
จุจักกินมาเดียวก็
ในจอยไปเบิ่งแล้วกะทิ
ได้ ได้ได้สิไปละ
ฮะ
จักเป่าฉัน
ว่ายังลูก
อือนะอือนะ
ยังบ่อื่น
อือนะ
ยัง
เจ๊จับ
ซื้อแล้วถ้าพอตัวเอาเงินมาให้สิว่ายังเนาะ
อีพ่อตัวหลอกลวง
ฮะ
หลอกลวง
หลอกลวงข่อยดิ
ต้องรอเดือนนึงเลย
อืมอีพ่อหลอกลวงเพิ่นว่า เห็นไหมว่า ไอ้ทิดว่าอีพ่อหลอกลวงว่ะ อืม
แม่เรามีเงินให้บ่
ว่าแต่เราหลอกลวงนี่
แม่เรามีเงินมึงถามแล้วอยู่บ่เรามีเงินอยู่บ่
วัด เอาไว้เอาไว้วางไว้โทรศัพท์เอ้ยพานะ
เนาะว่าบัดแต่หลอกลวง แต่โตไปเฮียนยังบ่เป็นหลอกลวงเจ้าของว่าโตน่ะ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ อืม ไปเด้ออาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
พุ่นน่ะแม่ไปแม่ไปเด้อ
นี่ไม่จอยพายกระเป๋าอะไรนี่ ไว้แท้ เอ้ยงามเด้หลาน
พายกระเป๋างามไปเที่ยวกันเด้อ
งามเด้หลานอานี่
คือหมักแห้งอะไรหรอ
มักข่อยข่อยพายข่อยก็ยังมัก
หมักตรงที่ว่ามันใส่ของได้หลายแล้วก็
อืม
เวลาเฮาไปแบบเฮาลูกน้อยอะนะ
อืมแบบ
อยากไปจักเพิดไปจักหยัง
แต่แต่ข่อยพายข่อยยังมักอ่ะ
จะพายเจ้าก็คือเจ้า
อืม มักข่อยก็มักคือกัน
มึงเนี่ยไปพาย
พากินย่าง <laughs> กินน้อย วัด อุ้ย ว่าแล้วก็
ไป พาไปไป
ว่าแล้วก็บ่ได้กินแต่หึงแล้วอ่อยเนาะ
อยากบ่
บ่
อยากไอ้สิขอให้พาให้
เป็นวัดนะ ไป้าปะ
ไปไปดิน้ำน้องไป
โอ้ย แกเสือกยัง ฮะ เสือกยัง
มึงมากูจะแก้ไหนมั้ย
เสือกยังพะ
เอานี่กูแก้
มันให้แก้เสือกยัง
มื้ออื่นเนาะทิศไปบุญนะ
บุญได้ละ
ที่ชองกันเก้าเนาะ ลุงว่ามื้ออื่นบ่
อืม
บ่แดงนี่บ่ได้มารับบ่ อื่นสิมารับ
เฮ้ๆน้องเพิ่นก็ได้
เอาไปตู้มาเกี่ยวนะ
ถามไอ้ทิศดูค่ะ ไป ไปไป เห็ด ไปเด้อไปไปไปจ้อยไปไปไปจ้อยไป ลงไปหาไอ้ทิศก็
ใช่ไม่หัวไอ้ตัวอ่ะ มา มาเลยเริ่มดินน้ำน่องเด้อ ใช้เกิดนะลูก ไปไป
โอ้งามงามงาม ว้าคือเด็กน้อยเกิดใหม่แท้ <laughs> ว้าววัดวัด
บอกเลยพาฮับไปดินน้ำน่องกันเด้อจ้ะ
วัด
จะนอนเล่นขาเขาหรอ
เอามาเอามายังครีมครีมนะครีมเอ้ยนะ
ไม่แม่ไม่
หืม
เอ้ยหาเอ้ยหาเอ้ยหายได้นี่
อืม
หาหาเห็น
ใส่หมวกมีหูจุกหนึ่งอะนี่
ไม่บายค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยหลานค่อยเอ๊ะ
เด้ออยากกินยังค่ะ
บายบายก่อนบายบายก่อน บายบายพาก่อน
กินยังกินกินผักกาดขาวว่าตู้เลย
<laughs> กินชมผักกาดดอ <laughs> ชมผักกาดดอที
ใช่ก็เกือบเกือบน่องไม่ใช่หรอ เห็นมั้ย
กิ้งไปยังชาตินี่ ฮะ พูนพูน
เอามาใส่เกือบเนี่ย
พูนพูน ไปบ่นี่บ่ไปบ่
แม่ไปป้าได้นี่
เห็ดกิ่งฟืน
ไปเลย
<laughs>
เอาแม่พาไปดินน้ำเอื้อย ไปใช้เออเป็นยัง
ใจใจใจ ใจ
ใส่เกือบไป ไอ้ใช่อะแม่
ไปใช้หาเลาะแถวนี้แหละ จะไปใช้ได้เลย อืม
เอ้าดุ
ตัวก็เป็นคนเกี้ยวเลย อันนี้ผัดให้เอื้อยจับแล้วยังให้เอื้อยเกี้ยวอยู่
เบิ้งหยุดหยุด
มันของ
เกี่ยวยังบ่เป็น
อืมนี่อยากเล่นดิ
ยังอยากเล่น
ใส่หัวเข้า
ได้ ได้หรอกเคยเล่น
จะหลายบ่
ตัวกับพื้นให้เอื้อยแหละเอื้อยเกี้ยวตัวกับพื้นแหละ
แม่ชื่อเอาไปว่าหมดนะ
พูดถึงจะถึงหมดเนี่ย
ไปไปไป
ไปไทยเด้ลงมาตนานไปใจเด้
<laughs>
ป้ากันบ่นี่เนอะนอนเล่นสบายแล้วมาตาไปว่า
มีคนตวนดิ
<laughs> น่ะ
<laughs>
ฉันนั้นปลุกดิพาพาอย่างนั้นแหละ ไป เฮ้ย คนขี้ดื้อ ไปใช้ลูก ไปใช้
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไป อ่ะ
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไปไปไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจหมวกงามแต่อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแนวแนวแนว เอ้ยใจหมวกงามแต่อันนี้อายอยากได้ดิ อายอยากได้น้ำดิหมวกงามนี่ ให้อายใส่นะกว่า
หาเลยหาลูก <laughs> เจ้าเบิ่งในกระตุกหน่อยกับพาอัน
มองตากผ้านะ มองตากผ้าไอ้ผ้า ไก่น้อยนี่ งาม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  งาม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 ไปใช่
ทูจาแม่ทูจาแม่ทำอยากไปนะ
สิบ
ทูจ้าทูจ้า
อยากไปครับโอทุจ้าโอ้ยคนหน่อยๆมามา ใช่ อ่ะอ้ายมึงหายเลย ลงมาปะเนี่ย
มึงไงบ่าวอ้าย
มึงเนี่ยอัน อันนี้แหละจะว่าเฮ็ด อันที่ว่ากลางค่ำกลางคืนน่ะ ที่
ใน ยูทูบ ก็เป็น
ที่ที่ที่เบิ่งนะอยู่ <laughs> หากระไถโค้งมันน่ะอันที่ไหม้อันทั่วเฮือนทั่วซ่านน่ะอันนี้แล้ว สิว่าไปซัง คักบ่
ครับบ่
คักบ่วะ
ของอ้าย
เอาผ้ากับมีตัดลงมาอีกเลย เอาเข้าไปไว้เอามาอีกเลย
นั่นก็เฮีย
อืมใช้ขี่ขี่ขั้นได้บ้างเนี่ยเก็บไม้มาอีกเลย ขี่ขั้นนี้บ่ อืมขี่
ขี่บ่
พากันไปยังน่ะ หาถุงยาง อย่าไปหาเล่นถุงยางแม่เด้อ อย่าไปหาเล่นถุงยางแม่เด้อ เอ้ย แล้วว่าเนาะไปไปบายบายก่อนบายบายเด้อปะลุงเด้อไปแล้วกันเด้
บ๊ายบายเด้
อ
อเขาก็สิมาจกเอาเงินเด้อ
จกยังแม่คือไห้แล้ว
เอ้ยเอาเงินไปจ้ะ
ไปจะซื้อแต่ลูกปืนเล่น ลูกกระสุนนั่นน่ะเอา นี่ป้าลุงว่าตามใจน้องสาธิตว่าน้องสาธิตมักหยังเจ้ามักหยัง
หึมายัง
เจ้ามักหยังในชีวิตเจ้าน่ะเจ้ามักหยัง
มาไปแล้ว
เอาแบบว่า ตัวที่เจ้าใช้ใจที่สุดนะเจ้ามักหยัง
ดิบ บอกแล้วนะ
หืเจ้ามักหยังป้าลุงว่า ทางใดน้องสาธิตมักวะ
ทางใต้สิว่าวนี่
เออให้ป้าถาม
การดิ้นนี่ให้ว่างลงให้ตั้งนี่ช่วงนี้ให้ตั้งใจเฮียนก่อนเลิกเลิกคิดที่อันว่าอันดิ้นบ้าวนี่คิดออกไปเลยเลิกไปเลยเลิกคิดไปเลย
เดี๋ยวไง
อ่านหนังสือสระอีสระอีมาก่อน
คิดใช่ ไอ้เบิ่งก็บอกในโทรศัพท์นะแม่บอกเบิ่ง ยูทูบ
จังหน่อยน้องวาสนาอ่านเป็นนี่อายได้
อืม
จังหน่อยนี่ ไปยกกอไก่
กอไก่เลยแล้วนี่นะจะได้บ่กอไก่นะ แม่คือบ่เคยเห็นเจ้าอ่านจักเทื่อกอไก่
กอไก่เหรอสอนได้ทิศนะสอนได้ทิศนะ
บ่อยากได้
กอไก่เหรอ
บอกเอาแล้วกอไก่นะ
กอไก่ เอาจังจ้ะ
ต้องเอากอขอ
กอคอกะลองอ่านมึงสิ
มัน
อยากได้อ่ะ
อ่านด้วยล่ะกอ้
จื้อแน่ลูกเอ ยอย่าดิ้นอย่าใช้ใจดิ้นได้
อย่าง อ้ายบุญมา
ไอ้บุญมาไอ้ทิศเหรอ ไปไหม
มึงไงแม่แต่ปื้มแต่ปิ้มก็ยังเฮ็ดว่าวอ่ะ <laughs> น้องก็หัวโอ้ยอีหล่าคำกู <laughs> แพงได้แพงได้ นี่เด้สิ่งที่น้องสาธิตมักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โคเด้นะ วัดเท่านั้น สามมือเต็มที่โลด
ทำวาสนาอยู่นี่
ทิศสามมือแหละเต็มที่โลด อะเล่นว่าว อือเวิร์กหัน
วันจันทร์ไปยุด
เวิร์กหันเวิร์กพื้นพื้นนะเวิร์กพื้นพื้นนะ
เฮ้ยมื้อนี้คือบ่ลงใส่บาตรแล้วมื้อนี้นะ
วันนี้คือบ่ลงเสวัสด ฮะ ปัดมือลงเฮียนคืออยากใช้แทบบาทนะ พวกนี้อายนะวะ อ่าสิ่งลืมปัญญาโอเคสบายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อ เบิ่งแน่อาทิตย์นะ สบายดีเด้อบ่จุกทุกคน ยัง แม่คือหายแล้วจะเอายังอีกวะนี่
เอาอีกอ่ะ
อืม สิไปเด้อคนว่า
ไปก็ยังสิมาอยู่